สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ช่องครู Ratwadee Samart นะครับ ได้พาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานแห่เทียน ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับเราเข้ามาก็เจอต้นเทียนเลยนะครับ
เป็นวันรวมเทียนนะครับ วันนี้จะยังไม่มีขบวนแห่ฟ้อนลำนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะมีขบวนแห่นะครับ วันนี้เป็นวันรวมเทียนนะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ เทียนตามคุ้มวัดต่างๆ และต่างอำเภอนะครับ จะมารวมกันอยู่ที่ บริเวณทุ่งศรีเมืองนะครับ นี่คือการนำเทียนเข้าไปนะครับ การนำเทียนเข้าไปผ่านถนนเส้นต่างๆ วันนี้รถจะติดมากเลยนะครับ เพราะทุกคนก็จะมุ่งไปที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อจะไปชมเทียนนะครับ เทียน จากคุ้มวัดต่างๆนะครับ ก็จะได้ผ่านเข้าไปตามถนนเส้นต่างๆ เห็นไม้ไผ่ไหมครับ เนื่องจากเทียนสูงกว่าระดับสายไฟนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ก่อนจะผ่านตรงแยกที่มีสายไฟมากมายนะครับ ก็จะใช้ ไม้ไผ่ดันขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อให้ รถต้นเทียนสามารถผ่านเข้าไปได้นะครับสำหรับวันนี้ ต้นเทียนก็จะแสดงทั้งคืนนะครับ ประกอบเสียงและก็สีแสงนะครับ บริเวณ ถนนรอบทุ่งศรีเมืองฝั่ง โรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับ ทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูได้ตลอดเลยนะครับ วันนี้จะตั้งตลอดคืนนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เช้าถึงจะเป็นขบวนแห่แล้วก็มีนางรำนะครับ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ขนต้นเทียนเข้าไปนะครับ ต้นเทียนที่มองเห็นอยู่นี้นะครับ เป็น เทียนที่เรียกว่าแกะสลัก แกะสลักคืออะไรครับ คือก็ปั้นรูปขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นรูปขึ้นมาด้วยเทียนนะครับ ช่างก็จะขึ้นไปแกะสลักด้วยมือนะครับ ใช้เครื่อง แกะสลักเหมือน หลายท่านก็คงเห็นเขาแกะสลักไม้ประมาณนั้นนะครับ จะแกะสลักด้วยมือ ต้นเทียนต้นนี้นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ของวัดทุ่งศรีเมือง ที่ไปเจอวันนี้คือต้นนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ยาว เกือบ 20 เมตรละมั้งครับ แล้วก็ลวดลาย ดูครับสุดยอดจริงๆนะครับ ลวดลายแบบ ผิวไหวมากๆเลยนะครับ แกะเป็นรูปพญานาค รูป กินนรีนะครับ รูปนางฟ้า รูปเทวดานะครับ รูป พระ นะครับ รูปพระพุทธปฏิมานะครับ แล้วก็รูปพญาครุฑนะ เทียนต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ เมื่อไปดูใกล้ๆก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับต้นนี้ เป็นต้นเทียนขนาดใหญ่แบบ แกะสลักนะครับ แกะสลักนะครับ ตัวนี้ คือเขาจะ คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือทำเป็นรูปขึ้นมาแล้วก็จะมีช่างเทียนนะครับ ขึ้นไปแกะสลักลายทีละลายทีละลายนะครับ ไม่ได้นำ แบบพิมพ์ไปติดนะครับ เดี๋ยวถัดไปต่อจากนี้นะครับ เราจะเห็นแบบพิมพ์นะครับ แต่ต้นนี้อลังการจริงๆนะครับ อยากให้ทุกท่านดูนานๆก่อนนะครับ ความคึกคื้นของงานครับนี่ครับ สนุกมากเลยครับ นี่แหละครับความคลึกครื้นของงานนะครับ คลึกครื้นตลอดงานเลยนะตอนนี้ก็คือขั้นตอนในการนำเทียนเข้าไปสู่ ที่ตั้งแสดงสำหรับคืนวันนี้นะครับตอนที่ถ่ายทำนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับต้นนี้นะครับเรียกว่าต้นเทียนโบราณครับ เทียนโบราณคืออะไรครับเทียนโบราณก็คือใช้ วัสดุที่มีในท้องถิ่นและโบราณเขาก็ ทำประมาณนี้จริงๆนะครับ ก็คือใช้ใบจากใบไม้ ใบกล้วยนะครับ เพื่อจะทำเทียนถึงได้เรียกว่าเทียนโบราณนะครับ ครับก็ เทียนโบราณตัวนี้ก็คือทำเป็นรูปพญาครุฑนะครับ ก็จะใช้รถไถนะครับเป็นตัวลากเทียนเข้าไปที่จุด ตั้งนะครับ ใช้รถไถนะครับรถไถนะครับ ลากเทียนเข้ามาตรงจุดตั้งเทียนนะครับ อันนี้คือเทียนโบราณนะครับเทียนโบราณครับ สวยงามสวยงามไม่แพ้เทียนที่เป็นต้นเทียนนะครับ ก็แต่ละต้นเขาก็จะมีคอนเซปต์ของเขานะครับว่า ต้นนี้คืออะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับซึ่งจะมีการประกวดในวันพรุ่งนี้หลังจาก ขบวนแห่ซึ่งขบวนแห่วันพรุ่งนี้จะมีนางรำทุกขบวนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทียนโบราณอีกต้นหนึ่งนะครับ เทียนโบราณอีกต้นหนึ่งนะครับทำมาจากใบกล้วยใบจากนะครับ สวยงามอันนี้เป็นของวัด คุ้มวัดนะครับ คุ้มวัด จากต่างจังหวัดนะครับ ต่างอำเภอขอโทษทีนะครับเป็นคุ้มวัดต่างอำเภอนะครับ ที่ประกวด นะครับ ชนะต่างอำเภอแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็นำเข้ามา ในจังหวัดนะครับสวยงามจริงๆครับนี่เป็นต้นเทียนโบราณนะครับดูคอนเซปต์ของเขานะครับ พญานาคนะครับองค์ พญานาคเนี่ยก็ทำมาจากใบจากนะครับ ตอนนี้คือขบวนการเคลื่อนเทียนนะครับเคลื่อนเทียนเพื่อที่จะไปที่จุดแสดงนะครับ ตั้งแสดงค่ำคืนนี้ที่ รอบทุ่งศรีเมืองนะครับ
เหนือคำบรรยายครับ ไม่มีอะไรจะบรรยายแล้ว
การเคลื่อนขบวนก็เต็มไปด้วยความคลึกครื้นเลยนะครับมีดนตรีประกอบนะครับแต่วันนี้ไม่มีนางรำเท่านั้นเองนะครับ
ยอด
นางรำจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ เช้า ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงช่วงบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่าน ที่จะมาชม ขบวนแห่พรุ่งนี้นะครับให้มาแต่เช้านะครับมาจับจอง ที่นั่งนะครับที่อัศจรรย์นะครับ ซึ่งอัศจรรย์ที่จัดไว้ ตรง หน้าทุ่งศรีเมืองนะครับหน้า ศาลากลางหลังเก่านะครับก็จะเป็น ฟรีนะครับใครมาก่อนก็สามารถไปจับจองที่นั่งได้ก่อนเลยนะครับ ทุกท่านครับนี่คือแบบติดพิมพ์นะครับแบบติดพิมพ์ ก็คือมันจะเป็นพิมพ์อยู่แล้วนะครับ ก็เอามาติดให้มันเป็นรูปร่างที่ ขึ้นไว้แล้วนะครับเป็นแบบติดพิมพ์ แต่ที่เคลื่อนเข้ามาตอนนี้ก็คือเป็นต้นเทียนขนาดกลางนะครับเป็นแบบแกะสลักนี่ครับความคลึกครื้นของงานนะครับ คลึกครื้นตลอดงานเลยนะครับตลอดเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงหลังเสร็จสิ้นการประกวดนะครับก็จะคลึกครื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ลงไว้ให้แล้วนะครับว่า แต่ละวันเขามีอะไรบ้างนะครับมีตั้งแต่ต้นเดือน สิงหามาเลยจนถึงวันนี้เลยนะครับก็จะมีละเอียดในคลิปนั้นนะครับถ้าทุกท่านได้เข้าดู ช่องครูรัตวดีนะครับก็จะเห็นกำหนดการ สูจิบัตรงานอย่างละเอียดเลยในคลิปนั้นนะครับ ผู้คนก็มาเดินเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ดีมากเลยแดดไม่มีนะครับเป็นครึ้มนะครับครึ้มมาก ครึ้มแต่ก็ยังมีแสงสว่างให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกันอยู่นะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ตอนที่ออกไปถ่ายทำนะครับ ตอนตัดคลิปอยู่นี้ก็ 2 ทุ่มนะครับก็ฝนก็ไม่ได้ตกนะครับเทียนก็ยังตั้งแสดงรอบทุ่งศรีเมืองนะครับ ทุกท่านมาไม่ผิดหวังแน่ๆครับงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านจะต้องประทับใจกับต้นเทียนต้นฉบับของ งานแห่เทียนพรรษาก็คืออุบลราชธานีนี่เองนะครับ วันนี้ก็ให้ คลิปนี้นะครับก็ให้ได้รับชมกันเต็มๆไปเลยนะครับ ตลอด10 นาทีนะครับ มีต้นเทียนหลายแบบเลยนะครับทั้งแบบแกะสลักแบบติดพิมพ์นะครับแล้วก็มีเทียน จะเรียกว่าเทียนก็น่าจะได้นะครับอันนี้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเหมือนเอามาร่วมงานนะครับ เป็น แบบพิมพ์สีดำนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นปีแรกที่มีเทียนจาก จังหวัดอื่นมาร่วมงานอันนี้เป็นของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ดูจากป้ายประกอบต้นเทียนแล้วนะครับ ก็สวยงามมากๆเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับท่านทุกท่านครับนี่ครับคือแบบติดพิมพ์นะครับเนี่ย คือ ต้นเทียนทุกต้นนะครับบรรยายไม่ถูกท่านมาเองแล้วท่านจะตื่นตะลึงมากๆเลยนะครับแต่ละปีต้นเทียนก็คอนเซ็ปต์ไม่เหมือนกันนะครับแต่อยู่ในแนวของ พระพุทธศาสนานะครับ ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้เป็นออเดิร์ฟของการรำประกอบต้นเทียนนะครับ คือรำนำต้นเทียนเข้ามาตรงจุด ตั้งแสดงเท่านั้นเองนะครับ พรุ่งนี้จะขบวนจะยิ่งใหญ่กว่านี้มากเลยนะครับพรุ่งนี้ ถ้าทุกท่านได้มาที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ให้ตื่นแต่เช้านะครับมาจับจองที่นั่งซึ่งเป็นอัศจรรย์นะครับ ขึ้นไปนั่งชมฟรีนะครับมาก่อนมีที่นั่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบติดพิมพ์ อีกคุ้มวัดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นวัดสารพัดนึกนะครับถ้าจำไม่ผิด นี่ครับความคลึกครื้นของงานสุดยอดมากๆเลยครับ คลึกครื้นตลอดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับนะครับอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องครู Ratwadee นะครับในการนำเสนอคลิปต่างๆในโอกาสต่อๆไปนะครับขอบคุณครับคลิปนี้สวัสดีครับ